เมื่อวานเราคุยกันแล้วแซบแซบแซบประเด็น
โอ้แซ่บมาก
เมื่อเช้านี้อยู่ในห้องแต่งตัวสาวๆเมาส์ไม่หยุดเรื่องแท็กกับต้นหอม
ใคร
โอ้โหกุ๊กกิ๊บนี่รู้ดีเลยรู้ดีเลย
โอ้โห เอ้ยพอดีเราดูมามาดูมาเมื่อวานที่เขาสัมภาษณ์
คือผมยังไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์ต้นหอมแต่กุ๊บกิ๊บบอกว่า
ครับ
อยากดูใช่ไหม
ผู้หญิงดูแล้วจะบอกว่าแซ่บ
อืม
แซ่บ
วัน
แต่ให้ให้
มาก
นี้วันนี้
เกินก่อนให้เกินก่อน
ก็คือเมื่อวานเนี้ยเรามีบทสัมภาษณ์ของคุณแท็คใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของคุณต้นหอมจะแซ่บขนาดไหนเนี่ยไปฟังกันเลยดีกว่า
ค่ะ ไปฟัง
สำหรับหอมวันที่วันที่เดินออกมาแบบขอยุติความสัมพันธ์หอมให้เหตุผลเดียวก็คือเรื่องของผู้หญิงค่ะคือที่ผ่านมาเนี่ยมันอดทนกันก็จริงนะคะแต่ว่า ตั้งแต่เรากลับมาดีกันเนี่ยแท็คสัญญาว่าแท็คจะไม่นอกใจมีหอมคนเดียวแล้วตั้งแต่นั้นมาหอมก็ไม่เคยรับรู้เรื่องผู้หญิงอีกเลยครั้งนี้ที่ ที่หอม เจอคือพยานบุคคลของหอมเชื่อถือได้แล้วหอมเชื่อพยานบุคคลหอมมากๆอยู่แล้วค่ะ
ถามจริงๆว่าอยากให้หอมอะ อยู่กับผู้ชายคนนี้ต่อไปไหม คิดว่าหอมสมควรอยู่ตรงนี้ไหม
เขาถึงพูดความจริงกับหอมทั้งหมด แล้วก็ หอมก็ถามความจริงจากปากแท็คค่ะแต่หอมไม่ได้มันหอมไม่เคยได้คำตอบอะไรเลยหอมไม่โทษคนอื่นเลยค่ะหอมโทษคนของเราวันนี้ที่รักพังเพราะคนของเรา เขาทำให้มันพังความผิดทั้งหมดสำหรับรักครั้งนี้โยนไปที่เขาได้เลยค่ะ
ทวนซิเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
ความผิดทั้งหมดของรักครั้งนี้โยนไปที่เขาอย่างนี้เลยไม่เคย
อ๋อ
แซ่บปะล่ะ
ได้ยิน ใครพูดแบบนี้เลย
เออ
แซ่บนะ
แซ่บมาก
ปีครึ่งคบกันมาปีครึ่งโอ้โห
นะครับ
ปีหนึ่งเขาบอกว่าปีหนึ่งจะครบปีหนึ่ง
อืม สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนเลยเหรอ
สิบเอ็ดเดือน
ใช่จะปีหนึ่ง
จำได้ออกเกิดมาคุยอ่ะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือ๊น
เอะออกเกิดมาคุยทีไรเนี่ย
เมื่อวานนี้ยังคุยกันอยู่เลยว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
ใช่เมื่อวานเพิ่งพูด
อาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย
ทุกคู่ที่ออกเนี่ย break up หมดนะคือเลิกหมด
โอ้
เพิ่ง
เออ
ทำไมอ่ะ
พูดอยู่เคยออกยัง
ยังเลยโชคดีมากเลย
เอ้าเห็นอาทิตย์หน้าจองคิวบี้กับกิฟต์มาดิ
ไม่ว่างเลยพอดีไม่ว่างเลยพอดีเลย
นี่นี่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเลยก่อนที่ต้นหอมจะมีการแถลงข่าวก็จะมีภาพขึ้นนะครับตลอดเวลาพร้อมกับมีการทำแฮชแท็ก
ค่ะ อืม
นะครับทีมทีมต้นหอม
ทีมต้นหอม
อ่า
นะเพื่อเป็นการให้กำลังใจเ
ใช่
ครับ
ดี๋ยวสรุปคร่าวๆนิดนึงนะครับเหตุผลที่เลิกกันเพราะต้นหอมทำคือทนกับพฤติกรรมดีกว่า
ฮะ
บางอย่างต้องใช้คำนี้
ครับ
ค่ะ
ของแท็คไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่เขาเคยให้สัญญาว่าแต่แท็คเนี่ยทำไม่ได้คือให้สัญญาไว้แล้วแต่ทำไม่ได้
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอะไรผมไม่ทราบนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ยอมรับว่าเสียใจและอยากฟังคำขอโทษจากแท็ค
อืม
นะฮะที่ผ่านมาถามแล้วแท็คไม่ตอบ
ครับ
อืม
นะฮะกับภาพประกบปากจำได้ไหมที่เราคุยกันเมื่อวานนี้
กับแฟนคลับ
นะฮะเขาก็บอกบอกว่าภาพประกบปากกับแฟนคลับที่ว่าถามคนรอบข้างแล้วว่าเป็นแฟนคลับจริง
อืม
นะฮะเรื่องนี้นี่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นหลังจากเลิกกันมาแล้วหนึ่งอาทิตย์หมายถึงว่าเรื่องของภาพประกบปากกับแฟนคลับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมเอาละนะฮะแล้วก็บอกว่ารู้ว่ามีหลายคนเนี่ยรอสมน้ำหน้าต้นหอมอยู่
อืม
แต่สุดท้ายแล้วต้นหอมก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
ครับ
นะครับเวลามีแฟนก็ชอบให้แฟนแสดงออกเยอะๆ
ไม่คือคนนะบอกว่า เล่นใหญ่คู่นี้เล่นใหญ่เนี่ยรออยู่ดูอยู่ว่า
อืม
เออ
แบบเลิกกันเมื่อไหร่ก็จะสมน้ำหน้าเขา
อืม
เวลาไปรายการก็จะออกคู่กันด้วย
ก็บอกว่า เออเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาก็เป็นเหมือนแค่ผู้หญิงธรรมดาคน
เออ
อืม
หนึ่งคือเวลามีแฟนเนี่ยก็อยากให้แฟนอะแสดงความรักอยากให้แบบเออแบบแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยเขา
ครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะมีอีกนะ
ก็แบบ มีอะไรอีก
อ่า
ต้นหอมบอกว่าถ้าในอนาคตเนี่ยนะฮะถ้ามีอีเวนต์หรืองานโชว์ตัวคู่กันเนี่ย
อ่ะ
ไปด้วยกันได้
ไม่มีปัญหา
แต่เงินมาการแสดงไป
ไม่มีปัญหา
ก็เงินก็คือเงินมาการแสดงไปว่าง่ายๆ
เออและไม่มีโอกาส
แต่เงินต้องเยอะด้วยนะ
return ด้วยไม่มี return
อ้าวพรุ่งนี้พี่ขอคิวโอกับกิฟมาร่วมงานหน่อยไปไหมครับ
โอ้ยเลิกกันแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวถามเรื่องอื่นดีกว่าเราเปลี่ยน
ไม่ไม่ไปไหมไปไหม
ไปไหมไม่ไป
เงินมาก็ไม่ไป
ไม่เป็นไร มี มีเงินอยู่
เออ
แต่อันนี้
มีเงินพอ
อันนี้ประเด็นหลักเลย
อ่ะ แฟนเก่าชื่ออะไรนะ
มีเงินแล้ว
อะไรนะครับ
แฟนเก่า
เดี๋ยววางหน่อย
อ่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ป่ะได้ป่ะ
ระวังหน่อยกำลังดี
สมมติว่า
ได้ไหม
อยู่กำลัง
มีคนจ้างคุณกับแฟนเก่าไปไปเดินอีเวนต์
อะ ไม่ขายครีมเหรอฮะหรืออะไร
อ่ะอ่ะใช่
ได้ไหมได้
คุณโปรโมทครีมให้
อ๋อ
ไหม
ผมด้วย
น้องบิวน้องบิวน้องบิวอ่าน้องบิวไปไหม
เออ
เละ
เออ
อะไรเละอะไรเละเกิดเงินเยอะมากเงินเยอะมาก
แค่พูดชื่อออก ไม่
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
แค่พูดชื่อออกอากาศแค่นี้เละแล้ว
อ่ะสมมติพี่จ้างผมพี่ให้เท่าไหร่
อ่า อ่า
พี่ให้เท่าไหร่
สิบล้าน
ไปกับบิว โอ้ไปแต่ร้านเลย
โอเค
จริงจริงๆพี่ผมไม่ได้เห็นเรื่องเงินหรอก
คุณผู้ชม
ไม่แต่อยาก
เอา
อ่ะ
รู้ดีกว่า
ไม่แต่หนักสุดคือเมื่อคืนนี้ผมนอนดึก
ทำไม
เห็นใช่ไหมเห็นบนนั้นป่ะ
โอ้โห หนักมาก
คืออย่างนี้เมื่อคืนเนี่ย
ไหน
หนักมากจริง
ผมผม ผมตื่นขึ้นมาปัสสาวะโทษทีตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนตีสอง
ไปฉี่ผมจำได้ที่พี่โทรหาผม
ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้ตื่นตีสองทุกวันเขาบอกเริ่มแก่แล้ว
เออ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเปิด ไอ จี
เหรอ
ครับ
เห็น ไอ จี ของแท็ก
พลันยู
ยังไง ยังไง
โพสต์ว่ามีภาพไหมเอาภาพมาขอ
ว่าอะไรว่าอะไรขอดูหน่อย
โพสต์มาเนี่ย
ภาพแท็กขอภาพแท็กหน่อยนี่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 
ไม่เห็นเพราะนอนตั้งแต่สี่ทุ่ม
อยู่เฉยเฉยบอกแล้วนะจุจุจุอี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 อือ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 เอ๊ะอือเยอะไปโทษทีอย่ามาสอนอย่ามาเก่งโอเคนะ
เออ นี่นะ
โอ้
เอ๊ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้บอกไม่รู้ว่าแจ็คหรือเปล่า เออไม่รู้ว่าแจ็คหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ว้าวแซ่บจริงๆ
คือผม ผมเข้าห้องน้ำอยู่นี่มีแบบว่าสะอึกอ่ะ
สะอึก
เออ
อ่ะกุ๊กกิ๊บวิเคราะห์
ซึ่งบอกอย่ามาสอนอย่ามาเก่งคุณคิดว่าเขาพูดถึงใครคุณคิดว่าเขา
วิเคราะห์สิวิเคราะห์
คุณวิเคราะห์ผู้ชายสิคุณกิฟ
พูดถึงใคร เออ
ไม่เรากำลังคิดว่าเวลาคนเลิกกันเราไม่อยากให้เป็นแบบนี้เราไม่อยากให้แบบตึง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 คิดออกมาแรงใส่กันอ่ะเราว่าแบบบางทีมันก็มีเหตุผลแต่คิดว่าผู้หญิงก็ต้องมีอะไรที่เจ็บจริงๆอ่ะไม่งั้นก็ไม่พูดออกมาตรงขนาดนี้นะส่วนพี่แท็กเราเราก็ไม่รู้ว่าฝั่งเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ในเวลาที่เราดูสัมภาษณ์พี่แท็กก็ก็พูดแต่เรารู้สึกว่าพี่แท็กเก็บ
อืม ครับ อืม
เก็บเหตุผลหมดไม่ได้พูดออกหมดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาไม่เคยพูดหมดอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ไม่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแท็กแท็กเป็นคนที่ไม่พูดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็
ผู้ชายแต่ผู้ชายมีนิสัยเป็นนิสัยแบบนี้หมายถึงว่าผู้ชายรวมๆนะนะเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงอยู่แล้วผู้หญิงก็จะพูด
ก็เข้าใจ ก็เข้าใจ อืม อืม
detail นิดๆหน่อยๆแบบออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายจะไม่ค่อย
แต่ แต่ต้องบอกเลยว่าต้นหอมนี่จัดเต็มมาก
อืม
อืม
เต็มจริงๆไม่เคยเห็นใครสัมภาษณ์
ก็อย่ามาสอนนะโอเคนะ
ค่ะ
เออนี่ขึ้นแทนขึ้นแทน
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เราเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ดีกว่าเราไม่อยาก
ใช่
อ่ะ
ให้ให้ให้
ค่ะ
จริงๆ
เอาอย่างนี้อยากให้น้องๆทั้งคู่นะครับเอาแท็กก่อนดีกว่า
ทะเลาะกัน
ครับ
อืม
ใจเย็นๆต้นหอมใจเย็นๆนะครับแล้วก็คิด
อ่ะเชิญเลยครับ
อืม
ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือช่วงชีวิตที่ดี
นะ
นึกถึงวินาทีที่เราตอนมาออกรายการจำได้ที่เรารักกันเพราะอะไรที่นึกถึง
ใช่
วินาทีนั้นไม่จำเป็นต้องกลับไปคบกันใหม่
ใช่ อืม
แต่แค่ให้เกียรติกันและกันโดยการที่ไม่ต้องใส่ร้ายป้ายสีแล้วมันแล้วมันจะจบแล้วมันจะดีเพราะสุดท้ายยิ่งร้อนเนี่ยมันไม่จบเพราะยิ่งไม่จบคุณก็ทุกข์พอคุณทุกข์ปุ๊บชีวิตไม่สุขหรอก
ใช่ ใช่
ถ้าร้อนเรามีวิธีแนะนำยังไงถ้าร้อนอารมณ์ร้อน
ใช่ เราต้องทำยังไง
เปล่าไง อ๋อแล้วก็จะบอกว่า
โอ้โหกะเพราแน่เลย เอาตรงเลย
อ่าอ่าถ้าเราร้อนเมื่อไหร่รายการเราบอกเสมอคุณผู้ชมเราแค่
โอ้โห เป็นยังไงครับคุณนี่ครับ
เราแค่พนมมือแล้วพูดว่าเอาบุญมา
เอาบุญมาฝากเหรอเอาบุญมา
เอาบุญมาฝากจ้
ฝากจ้า
ฝาก
า
ทุกอย่างก็จะ
เยอะ
นิ่งเย็น
นี่
นี่แต่
ลง
อยากให้ทุกคนทำ
ว่าเวลา
จริง
แต่ว่าในเวลาเรื่องที่มีกิ๊กมีอะไรเราจะไม่ถามคนคนนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาคือผู้รู้
นั่นไง
ถามหน่อย
นั่นไง
ถ้าพี่ย่าคะหนูอยากรู้ว่า ถ้าสมมุติว่าแบบเราจับได้ว่าแฟนของเรามีกิ๊กเงี้ย
ค่ะ ก็
เราทำยัง
เออ
ตบสิคะ
เบาหน่อย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
ค่ะ
เบาลืม
ไม่ไม่
เอาบุญมา
เอาบุญมา
ไม่
ฝาก
ฝาก
ธัญญาต้องพนมมือธัญญาลองใหม่พี่เป๊กวันนี้มีกิ๊กสี่คน
เออ
คุณรู้ไหมว่าเขามีกิ๊กถึงสี่คน
เออ
อ๋อยินดีด้วยค่ะเอาบุญมา
อ่า
เออดีดีดี
เราพนมมือพนมมือ
ฝาก
บอกกับพี่เป๊กไป
ชีวิตเราต้องทำบุญทำทานค่ะ
บอก บอกกับพี่เป๊กว่าบอกกับพี่เป๊กว่าเอา
ค่ะเอาบุญมาฝากเราก็ทำทานให้พวกผู้หญิงพวกนั้นไปค่ะ
อ่า อ่
ไม่แล้ว
แบ่ง
า
พี่
กันกินแบ่งกันใช้
แล้วพี่เป๊กดูอยู่อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปจูบปากผู้หญิง
อ่า
แล้วบอกแฟนคลับ
ไม่ไม่ ไม่มีปัญหาเลี้ยงไปแต่ว่าทุกสิ้นเดือนบัญชีก็ต้องครบนะฮะ
ถูกค่ะ
เออ ซองต้องกลับมาเหมือนเดิม
อันนั้นอะไรนะเงินมาการแสดงไป
อะ ใช่พี่เป๊ก
อ่า
อันนี้เงินมามีกิ๊กไปเลย
เป็นไง
เออขอให้ซองมา ขอให้ซองมา
แต่เคยเล่าให้ฟังเคยเล่าให้ฟังตอนโทรหาพี่เป๊กเป็นไงนะ
เออ
อะไรเพราะอะไร
พี่เป๊กพูด น้ำยังไม่เต็มแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
อะไรนะยังไม่เต็มอะไร
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คเอาอย่างนี้อีกแล้ว
อะไร
คนละอย่างกันคนละอย่างกัน
ไม่เข้าใจ
ไม่เก็ตอ่ะ
อ่ะคืออะไร
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่า
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ย
กดกด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด